เฮ้ย
ตึงแบบนี้ดิ
สู้ไม่ได้หรอก
ไอในไอจีเห็นใครลงอะไรหน้าใส่ฟิลเตอร์อะไรอย่างแล้วก็ลง story หลายรูปด้วย
ใครนะ
ไม่รู้อ่ะแถวนี้แหละ
ฮะ
ใส่ฟิลเตอร์แล้วก็ลง story
ใคร
โอ้เย็ดมา
โอ้ยมันลุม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 พี่เดี๋ยวมีพี่
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่ เห็นแล้ว
มันร่วงหลัง
ดาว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 หน้าบ้าน
พี่
First blood.
หน้าบ้าน
ไปเกาะหาแม่มึงเหรอ เฮ้ย
รอบหน้าคออะไรดีวะ ไม่มีอะไรคอละอยากคอเคียวอะ
ยูตะยูตะแต่เห็นพี่คอยูตะ
ไม่คอเวอร์ชายเลยนะ
เก็บของตรงนี้
Double kill.
อยากเห็นพี่คอยู
พี่เขียนซื้อวิกผู้ชายอะเดี๋ยวพี่จะคอเวอร์หญิงให้ หาซื้อของก่อน
โหแล้วมาสู้กับแรงแกนเย็ด
Triple kill.
ฮะ
เอ้ยไม่ห่วงไม่ห่วงเราตึงเราตึงแค่เราไม่ได้ปั่น
เตวแนวเตวแนวเตวแนวแนว
รู้ได้ไงว่าแกนวะ มันดูแรงได้ด้วยเหรอ
มา
เออช่างแม่งเหอะ
ปวดขี้ อีเหี้ย
เบื่อคน
ไม่ได้ไม่อยากไปดีด้าไม่อยากไปดีด้าอยากกูเล่นเกมอยู่ไม่ได้ไม่อยากไปดีด้าไม่ให้กูไปดีด้า
ที่ว่ะ
มันเข้ากันตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
เออ กูเข้าดีไม่ได้กูไม่ได้อยู่บ้าน
ฮะ
First blood.
เพื่อเป็นลมแดดพี่
อ้าว
อุ้ยเหี้ยสองตัว
โอ้ย
โอ้
Double
ไอ
ปืนมันแรงจังอะ
kill.
หมามู
Triple kill.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บหลังเด้อ
เฮ้ยดีแล้วไม่โดนเอาสไน
อืม
ไม่น่ารีบซื้อเลยเหี้ย
จับจับจับ
ซื้อปืนอะไรดิไม่มีปืนอะไรให้กูซื้อละอ่ะกูซื้อมินิยูซี่แม่งเลย
เนี่ยหมวกเพื่อนโคตรตึงอ่ะหนูว่านะเดี๋ยวเพื่อนแบบแปลงร่างกลายเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วก็แบบ โผล่มาตัวสุดท้ายอะไรเงี้ยเออ แต่ไม่น่าใช่หรอก
แบกเราหน่อยนะ
ไม่นายต้องแบกเราไว้เพื่อน
ไอ้ภูมิเมื่อวานอ่ะกูไปถามไอ้ตั้มมาว่าไอ้ตั้มชอบใครใช่ไหม
เรา
แล้วกูก็เลยขู่มันว่า เออถ้ามึงไม่บอกกูเดี๋ยวกูจะไปถามไอ้ภูมินะบอกว่าไอ้ภูมิยังไม่รู้เลย
กูรู้แล้ว
ฮะ
เฮ้ย ธรรมดาแล้ว
ข้อ70
ไม่เหมาะเล่นระยะใกล้อ่ะเอ้ย
พบศัตรูแล้ว
First blood.
ไม่เหมาะเล่นระยะไกลอ่ะ
โอ้ชิตแมนแป้งเหรอเมลคิดแป้งเหรอสัตว์ เจอกูแน่ พร้อมเล่นตูด พี่แบมโรงเรียนหนูอ่ะ คำหยาบ
ฮะ
คำหยาบ 20 จับตูดผู้ชายปรับ20
ขอของหน่อย
บาท
มีได้วยเหรอวะ
คำหยาบแพงมาก
จับหำผู้
ของพี่คำละ10 บาท
จับหำผู้ชาย
มันยังไม่จ่ายกัน
ไอ้เหี้ยจับหำผู้ชายปรับ20
ขอโทษ
บาทที่สัตว์
ใครจะกล้าพูดอ่ะ ตอนนี้เงินห้องพี่มีประมาณ14,000อ่ะ
ฮะ
เงินห้องอ่ะ14,000
อืม ผมไม่ผิด
คำหยาบวันละพันนี้ปะ
ก็มีวันหนึ่ง ก็ กว่า
โอ้ยมันเจ็บสวยสวยราชายมทูตแม่งโคตรตรึงโคตรอันตราย
โคตรเท่โคตรคูลไปเลย 10 นิ้วโป้ง
First blood.
สุดโหดเอ้ยโอ้ยโหเพื่อนมาวางกองไฟตรงนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่
ขึ้นหลังคาตัวนึง
พี่ ไอคนโหดมา
ผู้ใด
ไอบนหลังคา
ไม่คือ
ไม่ถึงเลยนะ
แม่คะ ไม่ทราบเหมือนกัน
บนหลังคาดาวบนหลังคาดาว
ข้างล่างข้างล่างอุ๊ย เอาหมวยเก็บเอาหมวยให้หน่อยโดนประมาณ50
แป๊บนึงพี่พยายามอยู่เนี่ย
5199โดนนัดละเก้าอ่ะ
พี่โอเคจะได้แบบ
ไม่มีฟิล
Double kill.
สวยดิ โหด จัด
โคตรเท่โคตรคูลกูเป็นคน โอ้ยตะคริวกินมือ
เมื่อกี้ไปขุดหลุมล้อ
ก็ฟังลำไยลำไยเป็นไง
จะเอาอะไรกับ
เป็นเดียวไป
ต้นกล้วย พักก่อนไป ตับได้ที่แบตหนูยังไม่หมดหนูก็ยังอยู่ได้ยาวๆ
ต้องเอานะ
แบบพี่อะไรอ่ะ
แบตพี่49
ของหนู27
อยู่ข้างนอกยังไม่มีสาย พี่มาแถบชนบท
เหนื่อย
ไม่เพราะว่าแบงค์มันชาร์จเข้าช้า
ไปที่ airdrop
ทำไม
เผลอๆชาร์จไปแบตลด
ไอ้บอ ทำไมเพื่อนต้องเอา
ปุมเท้า
First blood.
เพราะงั้นเราจะดาวโดนไป180
ชอบกดอันนี้ตลอดเลย สวย ดาวดาวดาวข้างบน
มันจะดาว
ข้างบนอยู่ใดเนาะ
ไปตรงนั้น
เท้าขึ้น
นี่ขึ้น ข้างบน
หาพ่อไหมอ๋อ ข้างเทิงข้างเทิง ปลอดภัยไปตลอดเส้นทาง โอ้ยปาระเบิดยังไงวะนะ
ฮะ นี่เอาอันนี้ปะ
ขึ้นแล้วเหรอขึ้นใครก็ได้เดี๋ยวรอให้ขึ้นหน่อยคุณ
เอ้ยเยอะเต็ม แป๊บนึงพี่
เออพี่มีปืนพื้นพลังนะ เดี๋ยวนะ
เนี่ยถอยวอลไวจังวะ
เราสองคนตายแล้วนะ
ได้ยิน รอข้างบนไว้นะพี่ โอ้ยเล่น
แดงเถือกแดงเถือกแดงเถือกตัวมาร์กแดงเถือกเจ็บมาก
โอเคเลยพี่
โอ้โหหลังหลังเข้าหลังเข้าน้ำหลัง
Double kill.
ข้างหน้าข้างหลังเลยทีนี้ยังไงนี่ มันโป๊
เราเล่นไม่ถนัดเท่านั้นแหละเว้ย เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย
พี่โรงเรียนในกรุงเทพมีค่าเทอมประมาณ5,000ป่ะ
มีดิมีห้องเรียนปกติอะนะ
เข้าโรงเรียนไหนบ้างอะว่าจะไปสอบเข้าอยู่
โรงเรียนพี่เนี่ย มาเลย
โรงเรียนแถวบ้านหนูแบบโคตรส้นตีนอะสังคมส้นตีนจัดอะ
เท่าไหร่ค่าเทอมเท่าไหร่
ค่าเทอม3,000
เอ้า
ค่าเทอมแบบโคตรส้นตีนเอ้ยใช่เหรอวะ ไม่สังคมมันส้นตีนมากเลยพี่
อ๋อโอ้ยสังคมโรงเรียนพี่ก็ไม่ต่างเราต้องเรียนห้องเรียนพิเศษ
ไม่ใช่ ที่กันนะพี่ไม่ชอบแล้วก็มีแต่สกอยโรงเรียนแถวบ้านหนูอะ
อืมโดนหลังอีกมันเจ็บเสียดายจัง ว่า แต่บอกว่าฉันเป็นน้องชาย
First blood.
เดี๋ยวไปช่วยพี่
น่ารักตามน้องชายมันอยู่ตรงไอ้วอขาวอะ
ข้างบนมันมีอยู่อะพี่
กูมึงซ้ำกูเหรอ อย่างนี้กูติ๋มจะทิ่มกูดอกระวังหลังนะนะ
โอเค
ขอบคุณนะ
พุงเท้า โอ้ย เอ้ยเอาหูไม่ได้ชาร์จกระสุนไหม หลัง
เข้านี่
นี่เนี่ยตรงเนี้ยสองตัวเลย สวยเพื่อนเพื่อนระวังด้วยไว้ใจยมทูต
ขอไอซ์วอลหน่อย
Double kill.
ไปล็อกตัวนี้เอ้า
Triple kill.
ไม่ตาย